สวัสดีค่ะ ถ้าใครสนใจเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ ยอดฟอล TikTok ของเรานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ทยอยขึ้นแบบเนียนๆเลยเนาะ ก็จะช่วยทำให้ TikTok ของเรานะคะ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดูมีคนติดตามเยอะนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok แบบคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มาที่เว็บนี้ได้เลย ชื่อว่า pumpforig.com นะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะ หน้าตาเว็บของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะไปที่มุมบนขวามือค่ะ เลือกบริการของเราค่ะ แล้วก็ไปที่ TikTok ค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ไปโปรที่ต้องการเลยก็คือ for TikTok นะคะ ก็คือตรงนี้เลย พอเราเลือกโปรที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ก็ทักหาแอดมินเลย วิธีการนะคะก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเจอคำว่าสอบถามคลิกเลยนะคะ ตรงนี้สามารถคลิกเข้าไปได้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าไลน์แบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็แจ้งความประสงค์กับแอดมินนะคะ ว่าต้องการกี่ผู้ติดตามทำการชำระเงิน แจ้งลิงก์โปรไฟล์ TikTok ที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็สามารถรอยอดขึ้นได้เลย จากนั้นนะคะก็รอยอดขึ้นได้เลย ยอดขึ้นภายใน 12 ชั่วโมงค่ะ งานเสร็จไม่เกิน 3 วันนะคะ ถ้างานเสร็จนะคะ จะมีแอดมินมาส่งงาน แล้วก็ถ้าใครนะคะ แจ้งกับแอดมินว่ามาจากคลิป YouTube คลิปนี้นะคะ โดยการแคปหน้าจอ แล้วก็เอามาบอกแอดมินนะคะ จะได้รับส่วนลดอีก 10% อย่าลืมแคปมาบอกแอดมินกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ